บอกเลยว่าคอแตก
จากก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตาย
เก่งมากค่ะนักร้องนำ
จะเป็น
เช่นไร
มันมีใครดูแลอยู่หรือไม่ อยากกินหมูเกือบลืมหายใจ
กันไกล เธอยิ้มมา
ตัดแล้ววะ
สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ Let's go together. แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะรักไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอไม่มาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะได้หนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ หนักเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
ปิ้ว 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 กูวะ
E minor
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ
ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่ตอนนั้นกลัวว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอก็ไม่ยอม
ไม่ให้ ก็คำมัน อึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน
ไม่ร้องเลย
อาจหัวใจ ก็กลัวว่าจะพูดไป
กลัวจะไม่เสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะรักไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอไม่มาว่าไม่ใช่ จะบอกแบบนี้เธอคงจะได้หนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ หากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ลีเธอก็คงรู้ ฉันมีอะไร ฉันรู้
เก่งมากค่ะเก่งมาก
ยังไม่รู้แค่เธอจะรู้ไหม มองกันให้ดีเธอก็คงจะรู้ความจริงเธอเป็นว่าฉันคิดอะไร มองแค่นั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
จะบอกว่า ให้เธอได้ยินใกล้ล่างสุด บอกคำว่าให้เธอได้ยินเบิ้ลร้องผิดปะวะ
ว่าไม่เธอ
ไม่ฉันพี่ร้องผิดวันนี้ฉันนั้นใจ
แต่เธอในใจ
และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอจะยินหรือไม่
ว่ารักเย็บ
เธอยังไม่ฉันฟังอีกบ้างก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
จบแล้วค่ะ
ไม่
It's okay.
เข้าใจ this song ไหม อันนี้เพื่อน
You wanna sing? Can you sing for us?
You have ไหม This one.
Thank you.
Can you sing for us?
You have.
I don't know, but I can try.
You don't know.
I can try a little bit.
Okay. Try.
Heal ใจ
Oh, I don't know this song. I'm sorry.
You don't know?
ก็เล่น
Yep. มันไม่รู้อะอ่ะมาดิมาได้ ได้เลย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้เดี๋ยวน้องสาวเดี๋ยวพี่สุยโชว์
ไม่รู้ หนูก็จะทายเหมือนกันพี่หนู
ไหนวะ
อ่ะลองมา
จะนั่งฟัง
อ๋อ แล้วบอกว่า
ก็เลย
แล้วก็มา แล้วหันมาบอกน้องสามหันมาบอกว่าก็พี่ก็ต้องลองดูดิแต่น้องสามไม่ร้องน้องสามนั่งฟัง
ไม่ หนูก็ดูเฉย
อันนี้ปะ
ยังไงอ่ะ
ลองว่าไงนะ
Heal ใจหนูไม่รู้
นี่ไงล่ะโล่งเลย
หนูไม่เคยฟังเพลง
โล่งแล้วสอง
Okay.
Change the song
Change the song, please. He doesn't know it.
Change the song?
Yeah.
Yep. Sorry.
พี่ลองดูสิใน list ว่ามีเพลงไทยไหม
พี่ไม่สามารถเล่นได้หรอกถ้าพี่ไม่รู้ว่ามันล็อกยังไงอะ
ไม่รู้เพลงไม่รู้
ใช่ I ไม่รู้ I sorry
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็นั่งเฉยๆว่ะให้เหนื่อย มาแล้วเดียวเหนื่อยแล้ว
English songs?
No, Thailand song.
Thai songs?
อ๋อ ไม่เข้าใจ ทำไม
เปิดไปฟังอันนี้เขาเปิดให้ฟังแล้วพี่เล่นเขาใช้พี่เล่นอ่ะ
ถามกันถามกัน
แค่ฉันเห็นหน้าก็รู้ทำไมสดใส
ดอกครึ่งนะ
ไม่ใช่เธอที่ฉัน
คนละคีย์เนี่ย
ไม่รู้
โอเคนะ
ลงมาสองทีป่ะ
ใช่คีย์กันแล้ว
ฉัน
โอ้โหต้อง drop ไปเลย เพลง drop ครึ่งหนึ่งอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่มันเป็น G
อ่ะแล้วเพลงมันเป็นอะไรอ่ะ
เพลงมัน C
กูทำไง
ดอกมันในนั่นไม่มี
ตามสะโพกเนี่ย
มันเดี๋ยวบอกก่อนนะ
ไม่รู้ ไม่เป็นไร
อ่ะได้มา
ได้ได้
ได้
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 โอ้ good.
มา I think not good.
G D G D E minor
E minor.
E minor
มั่ว F sharp
ก็นั่นแหละมันจบ มันเป็น on เออน่ะ
อันนี้เหรอ อ๋อเห็นอยู่
D on
จะจบไหมว่าเพลงนี้
วนทั้งเพลงเลยสี่ คอร์ด
Let's go.
可是
อะไรอ่ะ ไม่รู้
Change the song.
ไม่รู้
มา
Next.
อีกรอบอีกรอบไทยคิด
ไม่เชื่อกูอะกูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปสู่ที่ตรงไหนเขาไม่น่าเห็นเรื่องดีแล้วกูไปไม่ถึงแน่
可是那个路就ไม่สดใสมันไกลไม่ใช่เธอฉันรู้จักเลยไม่รู้ยังใช่ไหมหรือความมันตอน
อุ๊ย คนละคีย์แล้วเพชร ทำไงดีอะที่มันเล่นคนละคีย์เขา
นี้ ไม่รู้ว่าต้องเล่าให้ฟังที
โย่ฮัลโหล คนละคีย์อะ
ยังไงวันนี้จะ
I'm sorry อ่ะมึงเล่นเบสอ่ะ
ไม่ฉันได้ ก็ไม่เป็นไร
มันเล่นคนละคีย์กันแล้ว
นะเธอ
เอาคอยกู
ให้เป็นแบบนี้ไม่อยู่ใจของเธอ
นี่ร้องสด
ไม่ว่าคงจะ
เพชรขออะไรอะเพชร
ได้เท่าไร
แม่ว่าทำไมแม่ว่า come on What's good?
อยู่ห้องเปล่า
โอเค
Just go.